ครับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ SuranandTonight นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณหมอกฤษดาศิรามพุทธผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาติและเป็นที่ปรึกษาของรายการด้วยรับปากแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณปุ้มครับสบายดีครับผม
อาจารย์ สบายดีครับอาจารย์ แหมคุยกับอาจารย์ทีไรสบายใจจังเลยเพราะอาจารย์ทำไมสดใสตลอด
เอ้า ต้องเรียกว่าอายุรวัฒน์เป็นการแพทย์อารมณ์ดีครับคุณปุ้มครับ
การแพ้อารมณ์ดีถ้าไม่อารมณ์ดีเสียหมดเลยใช่ไหมมีอารมณ์เสียบ้างไหม
ครับผม <laughs> โอ้มันต้องมีอยู่แล้วครับมันต้องมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราทำยังไงให้รับรู้แต่ไม่เอามาปรุงให้เป็นทุกข์ในใจครับ
อ๋อทำทำยากนะ
ก็
ทำยังไงทำยังไงสมมติวันนี้ผมเดินขับรถออกมาแล้วรถติดแล้วผมหงุดหงิดละเข้ามาถึงที่ทำงานก็แบบหงุดหงิดอาจารย์ทำใจยังไง
ครับ ผมก็เป็นผมก็เป็นคุณปุ้มผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเราก็เป็นครับ
นะฮะ
ผมใช้วิธีอย่างนี้ครับคิดว่าเมื่อไหร่โกรธคือดื่มยาพิษไปเมื่อนั้นแล้วเราจะไม่อยากโกรธครับเพราะเรารู้ว่าโกรธ
อืม อ๋อเพราะเราไม่อยากดื่มยาพิษ
ไม่อยากดื่มยาพิษอยู่ทุกขณะครับ
แต่มันตั้งสติไม่ได้ไงมันหลุดไปแล้ว
หลุดแล้วไม่เป็นไรครับหลุดแล้วให้ตั้งตัวใหม่แล้วเดี๋ยวมันจะชินเองใช่ครับแม้แต่ผมก็ยังต้องฝึกอยู่เรื่อยๆครับอาจารย์ครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังแบบมีอารมณ์เป็นปุถุชนอยู่เรียกว่ายัง
ฮะ ดึงกลับมา อืม <laughs> อืม
on the job training อยู่ครับคุณปุ้ม
แน่นอนแน่นอนทุกคนอะนะ
ครับผม
ยังไม่มีใครเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ใจยาว
<laughs> ครับผม
แต่ขณะเดียวกันเรื่องกินก็สำคัญใช่ไหม
มากเลยครับ
เขาบอกอะไรนะ you are what you eat เราคือสิ่งที่เรากินเข้าไปเราทานเข้าไป
กินขาหมูก็ได้ขามา
ก็นี่ไง
<laughs> ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
<laughs> ข้าวหมูแดงกับขาหมูนี่นี่คือผลิตภัณฑ์ของข้าวหมูแดงข้าวขาหมูข้าวหมูกระเทียม
ทานได้ครับอายุรวัฒน์จริงๆแล้วไม่มีอาหารอะไรเป็นของต้องห้ามเลยครับพี่ปุ้มครับ
อ่า ฮะ
ตรงที่ว่า
อืม
เราเน้นว่าถ้าเมื่อไหร่ห้ามเลยเนี่ย
อืม
เวลาหลุดทีน็อตหลุดทีเนี่ยจะกินกระจายเลยครับลองสังเกตครับ
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตระหนักแต่ไม่ต้องตระหนกครับสมมุติอยากกินข้าวหมูแดงข้าวขาหมูทานได้ครับ
ทานทานได้
แต่ว่าอย่าทานบ่อยอย่าตระหนักบ่อย
อย่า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 หลงบ่อยๆ
<laughs> ครับผม
แล้วก็จำนวนล่ะ
จำนวนก็คือว่าให้ทาน
สองจาน
โอ้โห สองจานนี้อิ่มแล้วอิ่มอีกนะครับ
<laughs> อิ่มแล้วอีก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 
ก็อาจจะแค่พอให้รู้สึกหายอยากอะครับผม
แต่แต่ช่วงนี้ยังอยู่เทศกาลกินเจ
ใช่ครับ
อาจารย์ทานไหมครับ
ผมพยายามจะทานครับแต่ว่าบางทีเป็นเจนเจเฉพาะกิจนะครับ
แล้วแต่มื้อ เออบางทีคนทำงานก็ลำบากเหมือนกันนะฮะคือคือแน่นอนการเทศกาลกินเจก็ดีก็คือมีคนทานมีร้านเยอะที่ทำอาหารเจแล้วก็อร่อยอร่อยทั้งนั้น
ถูกครับ ครับผม ใช่ครับ
แต่บางทีเราเลือกไม่ได้อะ
แต่เพราะเราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยครับเขาจะได้ไม่ลำบากกับเราครับ
เราต้องทำงานร่วมกับคนอื่น ไปงานเลี้ยงฝรั่งเขาไม่ได้กินเจกับเราเขาเสิร์ฟปั๊บเราก็จะไปบอกเขา I want เจอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> แต่กินเจก็เป็นอะไรที่ช่วยสุขภาพใช่ไหมครับอาจารย์
ช่วยครับผมถ้าถ้ารู้หลักนะครับก็คือว่ามันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า
เออ
superfood ครับ
หมายความว่า
superfood คืออาหารที่มันจะช่วยบำรุงพลังได้ในช่วงกินเจ
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์ก็แสดงว่าปลอดเออดีแล้วไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ
อ่ามันอะไรคือ superfood อาจารย์
คุณปุ้มลองสังเกตครับคนที่กินเจเนี่ยบางท่านจะบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้ดูเหนื่อยๆเพลียๆหิวง่ายขึ้นนะครับน้ำหนักขึ้นหรือบางคนดูซีดลง
อืม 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 อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะในอาหารมังสวิรัติหรืออาหารเจเนี่ยมันจะขาดวิตามินตัวหนึ่งผมชอบเรียกง่ายๆว่า
อืม ครับ
บี สิบสอง มันเป็นธาตุที่ทำให้เลือดจางครับ
อืม
ขาดแล้วก็จะเหนื่อยๆเฉื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นในช่วงห้าวันสิบวันนั้นอาจจะรู้สึกเฉื่อยไป
รู้สึกหมดเรี่ยวแรงได้ครับ
แล้วบีสิบสอง มันอยู่ในไหนอ่ะ
มันอยู่ในพวกเนื้อสัตว์หนึ่งครับกับอีกอย่างหนึ่งที่เป็น superfood ก็คือเต้าเจี้ยวครับ
น่ะ ครับ
เต้าเจี้ยว เต้าหู้ยี้เจกะปิเจ อย่างเงี้ยครับ จะมี
อ๋องั้นต้องกินพวกนี้ให้ให้ครบด้วยหมายความให้เสริมเข้าไปให้ครบ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อะไรนะเต้าหู้
เต้าหู้ยี้นะครับเต้าเจี้ยว
เต้าหู้ยี้ เต้าเจี้ยว
กะปิเจน้ำพริกกะปิเจก็ได้ครับ
กะปิเจ น้ำพริกกะปิเจโอ้โหน่ากินเหมือนกันนะฟังแล้วก็
ครับผม
แต่ต้องกิน
ครับผม
ขาดไม่ได้กินกินกินพวกวิตามินเสริมได้ไหม
ขาดไม่ได้ครับ นี่แหละครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ดีเลยครับ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ชอบทานกะปิเจกินเป็นเม็ดๆก็ได้ครับวิตามินเสริมอย่างที่คุณปุ้มบอกก็ดีเลยครับ
ครับ อ๋อ ฮะ
บี สิบสอง แต่ทานแล้วมันจะปัสสาวะเหลืองๆนิดนึงครับ
บีสิบสอง ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดปกติ
ไม่ผิดปกติครับผม
แต่ต้องควรจะทานเสริมเพราะว่ามันยาวเกินไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม มันยาวไปครับ
ยาวไปก็ท่านต้องมีต้องมีเสริมไว้
ครับ
ตอนนี้ก็หลายคนก็นอกจากเจแล้วเนี่ยก็เห็นใจนะครับพี่น้องที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่
ใช่ครับคุณปุ้มครับ
เออ
ผมชอบประเด็นนี้
มันไม่ใช่เฉพาะเจนะเจก็จะไม่ได้กินข้าวปกติก็ไม่ได้ได้กิน
ครับ ข้าวปกติเพราะว่าครัวนี่อยู่ใต้น้ำแล้วครับ
เออทำยังไงดูแลรักษาสุขภาพยังไง
อย่างแรกเลยครับอยากจะฝากไว้ถึงท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับก็คือทานเจแล้วอย่าลืมเทใจช่วยพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วย
อืม ครับ อันนี้ต้องจำสำคัญ
เพราะว่า
ครับ
วิธีช่วยง่ายๆเลยนะครับ
อืม
อย่างตัวผมเองเนี่ยผมชอบทานไข่นะครับคุณปุ้มแล้วผมถือว่าไข่เนี่ยเป็นอาหารสำคัญอย่างหนึ่ง
อืม อืม อืม
ถ้าสมมติน้ำท่วมอยู่ไม่ได้ทานเจ
อืม
อยากให้ส่งไข่ต้มไปก็ได้ครับ เพราะถ้าส่งไข่ดิบเนี่ยลำบากครับ
อ๋อได้ เพราะไม่รู้จะ
ส่งไข่ดิบหนึ่ง
ไปจะไปต้มที่ไหน
ต้มที่ไหนครัวไม่มีสองแตกง่ายอีก
ฮะ ฮะ
ผมว่าไข่ต้มเนี่ยง่ายสุดแล้วครับ
อืม แต่ถุงที่แพ็คเขาแพ็คไปก็มีครบทุกอย่างนะ
ครับผม
ทีนี้พอพอไปทานผมจะถามคุณหมอว่าบาง ไร่นาอุดมสมบูรณ์
ครับ
พอนาท่วมอะไรท่วมกินอาหารกระป๋องกินอะไรมันเป็นภัยไหม คือมันช่วยไม่ได้แหละต้องกินแต่ต้องระวังตัวยังไง
อาหาร คำถามนี้น่าสนใจครับอาหารกระป๋องหนึ่งบะหมี่สำเร็จรูปหนึ่งเป็นอาหารที่ดีครับ
อืมอืม อืม ครับ
กินได้เลยครับ
ครับ
ยิ่งในช่วงน้ำท่วมนี่ดี
อืม
คุณปุ้มสังเกตครับยู
อืม อืม
เอ็น เวลาที่เขาส่งกองลงไปบรรเทาสาธารณภัยในประเทศต่างๆเนี่ยหนึ่งในถุงยางชีพจะต้องมีบะหมี่สำเร็จรูป
อืม อืม
เพราะนี่เป็นแหล่งของโปรตีนชั้นดีได้ เป็นแหล่งของธาตุเหล็กที่เติมเข้าไปในบะหมี่ได้
อ๋อ อ๋อ
บางทีพวกนี้ไม่ใช่ของแย่เสมอไปไม่ใช่จังฟู้ด
พวกนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ junk food ผมก็จะถามอาจารย์เลยว่าบางคนก็บอกเนี่ยพวกนี้
ไม่ใช่ครับผม
junk food ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
กินได้
ครับผม
แต่ก็อย่างอาจารย์ว่าคือต้องกิน
ในปริมาณที่มันมันเหมาะสมนะครับ คือไม่ใช่กินโอ้โหบะหมี่ทั้งสาม
อืม
สามมื้อต่อวัน
อืม
เจ็ดวันต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อันนี้มันเป็นตัวบอกเลยเลยครับว่าทุกอย่างในโลกมันมีทั้งดำและขาว
อืม อืม
มันมีเป็นทวิลักษณ์หมดนะครับ
อืม
ไม่มีอาหารอะไรที่เป็นอาหารต้องห้ามในโลกนะครับเราสามารถเลือกทานได้หมด
ฮะ นี้เขาเขาได้รับถุงไปอะไรเราพวกเราต้องส่งไปช่วย
ครับผม
ไม่งั้นเขาจะไม่มีกินเลยต้องช่วยกันนะครับทีนี้
ใช่ครับ
คำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือน้ำ ทำยังไงอ่ะ น้ำมันท่วมไปหมดเลย
<chuckles>
น้ำสะอาดก็บริจาคกันไปก็ต้องช่วยกันบริจาคแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดไม่มีล่ะทำไง
ครับผม โรคแฉะๆที่มากับน้ำมันจะมาครับ ถ้าเมื่อไหร่เราขาดน้ำเนี่ยครับ
เออ
ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะพูดกันถึงเรื่องของโรค
น้ำดื่มนี่ไม่ได้ใช่ไหม
อ่าน้ำน้ำดื่ม
ก็ก็ต้องต้มบางทีทำไงอ่ะ
โอ้ลำบากใช่ไหมครับ
เออ
อันหนึ่งที่ทำได้เลยก็คือว่าพวกน้ำขวดน้ำน้ำกินอย่างเงี้ยครับ
อืม
บางทีช่วงนี้ช่วยได้หรือ
อืม ต้องช่วยตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่ครับ
ฮะ
อันนี้สำคัญฮะ
ฮะ จะเอาน้ำถ้าเกิดมีที่ที่เขาเรียกอะไรที่จุดไฟได้เอาน้ำตรงนั้นมาต้มน้ำ
ถ้ายังพอไหวนะครับ
น้ำที่
ถ้ายังยังพอมีที่แห้งๆจุดไฟได้เนี่ยก็ยังโอเคครับ
ฮะ
หรืออีกอันหนึ่งครับคุณปุ้มผมนึกได้ก็คือว่า
อืม อืม
ถ้าเราสร้างเป็นเหมือนกับเป็นเอาขวดเนี่ยครับมาใส่พวกเอ่อผ้าขาวบางหลายๆชั้นนะครับอุดเอาไว้แล้วเอาน้ำเนี่ยกรอง
อืม ครับ
พวกนี้ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยครับ
อ๋อกรองน้ำซะหน่อย
กรองน้ำหรือท่านใดก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ส่งพวกเอ่อตัวที่มันใสๆอะครับ
ตัว
เอ่อ
สารส้มหรือเปล่าไม่ใช่อ่าฮะ
ไอ้นี่ครับสารส้มใช่ครับสารส้มนี่แหละครับส่งไปมันช่วยได้ครับ
ฮะ อ่า อ๋อก็จะทำให้เขามีวิธีการที่ทำให้น้ำสะอาดขึ้นเอาแกว่งสารส้มแหละพูดง่ายๆก็วิธีโบราณเลยนะแต่จำเป็น
ใช่ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับผม
จำเป็นก็ช่วยกันได้นะครับแล้วก็พี่น้องที่ถูกน้ำท่วมอยู่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะจะดื่มจะกินอะไรเนี่ยต้องระวังตัวยังไงบ้าง
เพราะ ใช่ครับเพราะนอกจากขาดขาดอาหารแล้วเนี่ยมันจะมีโรคแฉะๆที่มากับน้ำครับคุณปุ้มครับ
ฮะ อืม โอเคฮะมีอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่เรามักจะพูดกันถึงเรื่องอ่ะท้องเสียตาแดงตาอักเสบเลยพวกนี้นะครับ
ครับ อืม
แต่ผมอยากจะเริ่มที่โรคที่เรามักมองข้ามไปมากกว่า เวลาที่น้ำท่วมมันจะมีสองอย่างครับคือหนึ่งโรคขาดน้ำกับสองโรคขาดใจครับ
ครับ ครับ ขาดน้ำ โอ้โห
อันนี้สำคัญครับคุณปุ้มครับ
ครับเออ
โรคขาดใจคุณปุ้มสังเกตสิครับ
ไม่มีกำลังใจอ่ะ
ไม่มีกำลังใจเห็นบ้านเห็นทรัพย์สินเห็นวัวควายที่สะสมมาลอยไปกับสายน้ำหมด
ใจหายเลยเราเวลาถ่ายรูปมานี่เราไม่โดนเนี่ยเราใจหายเลยว่าโอ้โห
ครับ ครับผม
วัดวัดชุมชนน้ำท่วมหมด
ครับ
ทำไง
อันดับแรก
ตั้งสติ กำลังใจเราต้องให้กำลังใจกัน
<laughs> ตั้งสติ ใช่ครับผม
ต้องให้กำลังใจกัน
ใช่ครับ
สำคัญนะครับอันนี้ก็ต้องส่งกำลังใจไปแต่น้ำดื่มเราก็บอกแล้ว
ใช่ครับ
ไม่มีทำไงนี่ไอ้โรคอื่นๆล่ะโรคที่มันเป็น โรคอะไรนะโทษนะ
โรคขาดน้ำครับ
ขาดโรคขาดน้ำ
อาโรคขาดน้ำครับ
เป็นไง
แหมน้ำอยู่รอบตัวเลยทำไมขาดน้ำนั่นเป็นเพราะว่ามันดื่มน้ำจากรอบๆไม่ได้แล้วบางทีน้ำไม่มี
เออ เออ เออเนี่ยฮะ ครับ
มันจะทำให้ได้ป่วยได้ตั้งแต่โรคเรื่องของเอ่อโรคติดเชื้อไปจนถึงแบบเป็นช็อกหรือโคม่าได้เลยนะครับ
อืม ฮะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องกินน้ำขวดที่เราบอกหรือเอาสารส้มไปแกว่ง
จากโรคขาดน้ำ ครับผม
ต้มซะ
ใช่ครับ
นะครับเอ่อในขณะเดียวกันเรื่องอาหารก็จะมีนี้มันมีโรคอื่นด้วยอาจารย์โรคที่มากับน้ำอ่ะ
เยอะเลยครับฉี่หนูก็มาครับ
เออ เออแล้วทำยังไงตรงนี้
ช่วงนี้ระดมมาเต็มเลยครับ
ทำยังไงเราต้องดูแลตัวเองยังไง
เอ่อให้จำง่ายๆครับที่ไหนมีชื้นที่นั่นมีเชื้อเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลี่ยงอยู่ในบริเวณที่ที่มันเอ่อแห้งได้เมื่อไหร่จะยิ่งดีแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับถุงพลาสติกช่วยได้ครับ
ครับ อืม อืมอืม อืม อืม
สิ่งปฏิกูลทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นจากตัวเราหรือว่าจากอาหารที่เรากินใส่ถุงพลาสติกเลยครับ
อ่า ครับ หรือลอยมา
<laughs> หรือลอยมาใช่ครับ
ฮะฮะ
ส่งถุงพลาสติกไปช่วยก็ได้ครับนะฮะเป็นตัวที่ช่วยได้ดี
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปคิดว่าน้ำ พาพัดพาไปก็ทิ้งอะไรกันลงไปมันจะเป็นอันตรายกับเราเองด้วยหรือกับคนอื่น
ใช่ครับผมเดี๋ยววันหนึ่งมันกลับมาหาเราแน่ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามีถุงพลาสติกก็ดูแลความสะอาดให้เรียบร้อยให้ดีที่สุด
ใช่ครับผม
โอ้โหในน้ำท่วมจะอีกนานไม่รู้อาจารย์โลกมันเปลี่ยนไปเยอะเลย
ผมกลัวอย่างหนึ่งครับเหมือนที่คุยกับคุณปุ้มก่อนเข้ารายการก็คือที่คุณปุ้มบอกว่าพอน้ำท่วมแล้วมันจะมีหนาวมา
อืม อืมอืม ใช่
กลัวเป็นห่วงพี่น้องมากเลยครับ
ที่ต่างประเทศอ่ะ
ครับผม
เอ่ออเมริกาปีนี้เขา หน้าร้อนเขาหูร้อนตับแลบ
อืมครับ
ผมคุยกับเพื่อนฝรั่งเพื่อนฝรั่งไปบอกปีนี้ท่าทางจะหนาวสุดเลยเฮอริเคนไม่เคยเข้าก็เข้า
ครับใช่ครับ
แล้วจะหนาวแรงของเราก็ท่าทางจะเป็นอย่างนั้นน้ำท่วมก็ท่วมแรง
อืม
ถ้าหน้าหนาวทำยังไงไอ้อากาศเปลี่ยนตรงนี้เราจะทำยังไงดี
มันสำคัญตรงนี้แหละครับคุณปุ้มเพราะแม้แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับปีนี้เขาก็บอกภูเขาไฟฟูจิเนี่ยหิมะตกเร็วกว่ากำหนดวันหนึ่ง
อืมอืม อืม อืม
น่าแปลกมากเลยครับถ้าเกิด
วันเดียวเนี่ยนะ
วันเดียวแต่เขาก็ถือว่า significant หรือมีนัยสำคัญเลยครับ
เพราะมันไม่เคย
มันไม่เคยครับ
อืมอืม
ฟูจิมันก็ตรงเวลาเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับคนไทยเนี่ยครับถ้าเราอากาศเปลี่ยนอย่างนี้นะครับคุณปุ้มวิธีง่ายๆเลยต้องระวังพวกไวรัสก่อนละ
เออ อืม
ไวรัสจะชอบช่วงอากาศเปลี่ยนครับไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออก
ครับ
นะครับมือปากเท้าเปื่อยในเด็ก
อืม
ไปจนถึงไวรัสที่เป็นไข้หวัดสายพันธุ์ สองพันเก้า เนี่ยครับ
อืม
มันอาจจะกลับมาระบาดได้อีกครับผม
ทำยังไงล่ะทีเนี้ยอาจารย์ไปขู่ท่านผู้ชมแล้วอาจารย์ต้องบอกวิธีออกด้วย
อย่าเพิ่งตระหนกนะครับทางออกง่ายๆเลยก็คือว่าพวกนี้มากับอากาศและลมและการสัมผัส
อ่าอ่า ครับ อืม
ล้างมือให้บ่อยเข้าไว้นะครับและอย่างที่สองเลยก็คือว่าอันนี้มักจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะครับ
อืม อืม
อะไรก็ตามที่ต้องสัมผัสพวกเครื่องมือไฮเทคไอทีทั้งหลาย touch screen นะครับสมาร์ทโฟนที่ต้องสัมผัสทั้งหลายพวกนี้ต้องระวังครับคุณปุ้มเพราะมันจะเป็นแหล่งที่เรียกว่าเรียกเชื้อมาได้ครับในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับอย่างบางคนใช้กระดานชนวนอัตโนมัติอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อื มอืม ครับเออ
จิ้มลงไปแล้วนะครับบางคนมี
เออ
featuring ในโพรงจมูกด้วยครับแคะขี้มูกต่อแคะหูตามขยี้ปากต่อเนี่ยครับเชื้อมันจะเข้าไปตามช่องพวกนี้ครับ
เออ อ่ะ ก็คือเชื้อของเราเองเองอ่ะ
ถูกครับหรือบางทีคนอื่นใช้ร่วมมันก็ติดเชื้อที่คนอื่นด้วยครับ
ฮะ อ่าอย่างคอมพิวเตอร์รวมในห้องสำนักงานหรือไปอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่ไหน
ครับผม
ก็ต้องระวัง
คีย์บอร์ดนี่แหละครับคือเหมือนกับผ้าขี้ริ้วเลยนะครับคีย์บอร์ดที่พิมพ์เนี่ยครับ
ฮะ อืม อืมก็คือต้องทำความสะอาด
ครับผมแล้วมันจะช่วยได้
อย่าไปขี้เกียจ
ครับ
ของเราก็ต้องทำความสะอาดอย่าคิดว่าเป็นของเราแล้วไม่ต้องทำความสะอาดไม่ใช่ของคนอื่นนะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลย
ไม่ใช่ของคนอื่น <laughs> ครับ
นะครับอาจารย์มีหนังสือมา
โอ้ใช่ครับ
เออ
เล่มที่สามสิบเอ็ดครับคุณปุ้มครับ
เล่มที่สามเล่มที่สามสิบเอ็ดอืม
ครับผม
โอ้โหเล่มที่สามสิบเอ็ดกินอยู่ให้ดี หนีหนีแก่ได้
หนีแก่ได้ครับ ครับผม
เออ
จะเป็นรวมเรื่องราวง่ายๆครับผมจะเน้นที่ผมทำเองหรือว่าให้คนที่ผมรักทำแล้วรู้สึกดีครับ
อืม
แล้วเอามาเขียนครับผม
อ๋อดีมากเลย
ทำยังไงไม่แก่ทำยังไงไม่ป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับและท่านผู้ชมครับอาจารย์ก็กรุณาฝากมาให้ท่านผู้ชมสามเล่ม
ยินดีครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการผมจะบอกนะครับว่าจะได้เล่มนี้อย่างไร
ครับผม
นะครับก็คง เอส เอ็ม เอส อีเมลกันมาแหละครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการบอกครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลย มาอีกนะ
ยินดีครับคุณปุ้มครับต้องขอบพระคุณคุณปุ้มด้วยครับ
มาเยี่ยมเยียนกันบ่อยๆมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
<laughs> ขอบพระคุณครับ